วันนี้พามาชมหอยแครง เพื่อนๆเคยได้ยิน หอยแครงขุยไหมครับ เออ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ ครั้งแรกที่ผมได้ยินนะฮะ หอยหอยแครงขุย เนี่ย ที่น่าสนใจคือสดแล้วก็ล้างสะอาดสะอ้าน น่าทานมากเลยครับ ราคาก็ปานกลางเหมาะกับเศรษฐกิจณปัจจุบันนะครับ เออกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ผมก็สั่ง มาเพื่อ ลองชิมดูครึ่งกิโลนะครับ ทดสอบชิมดู แม่ค้าท่านนี้ก็ใจดีแนะนำวิธีแกะหอยแครงอย่างง่ายด้วยครับ วันนี้ผมก็เลยได้คอนเทนต์มาฝากทุกท่าน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีปอกหอยแครงแบบง่ายๆ จะเป็นยังไงอ่า วันนี้ก็เลย นึกถึงทุกท่าน นี่ครับ แรกๆผมก็ทดลองดู เอ๊ะ แรกๆก็ไม่ถนัดมือนะฮะ ใช้ช้อนนะครับ ช้อน ช้อนทานข้าวแล้วนะครับ นี่สองอัน มา ใส่ในร่อง ที่ก้นของหอยแครงตรงนี้ครับ นี่นี่อ่า งัดเปาะ นี่ หลุดออกเลยครับผม ง่ายดีไหมครับอ่าแรกๆก็ไม่ถนัดมือนะฮะ นี่นี่ยังเผลอจะมาเปิดอยู่ข้างใน แรกๆก็ไม่ถนัดมือ ก็อ่าเปิดดูเลยครับ นี่ครับ สวยไหมครับ หอยแครงผมให้เขาลวกแบบไม่ต้อง มีเลือดมากนะครับ ก็คือประมาณมีเดียมแรนะครับ ครึ่งหนึ่งสุกครึ่งหนึ่ง ยังมีเลือดนิดๆนะครับผมอ่าชอบแบบนี้นะครับ ทุกท่านก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แกะง่ายเลยครับ นี่ครับ เรามาดูชัดๆครับ นี่แงะเข้าไปตรงนี้เลย นี่ฮะ ลองพลิกดูแล้วก็งัดป๊อกเดียวออกแล้วครับผม เพื่อนๆท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ ง่ายและใช้ได้จริง รบกวนช่วยแชร์ คอมเมนต์ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ